ความสุขกับการได้สารแหน่เรื่องชาวบ้านใช่มึงก็คือหนึ่งในนั้นไม่ใช่เหรอมึงก็กำลังสารแหน่เรื่องมันเหมือนกันมึงก็มีความสุขเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ก่อนมึงจะดูว่าคนอื่นสารแหน่เรื่องชาวบ้านแบบไหนมึงก็สารแหน่ไม่แพ้มัน เวลามึงด่าใครกลับมาดูตัวเองว่ามึงเองก็เป็นหรือเปล่าถ้ามึงเองก็เป็นมึงก็เลิกสารแหน่เรื่องชาวบ้านได้แล้วเพราะสิ่งที่มึงกำลังตั้งคำถามมากูอยู่มึงก็สารแหน่เรื่องคนของชาวบ้านเหมือนกัน ตั้งสติ ใช้ชีวิตให้มันมีสติสัมปชัญญะหน่อย มึงว่าคนอื่นเขายุ่งมึงก็ยุ่งไม่แพ้คนอื่น ผลของการเปลี่ยนผมโดนเทวดาเข้าสิงหนาวๆสั่นๆทั้งๆที่อากาศมันร้อนมีวิธีป้องกันยังไงไม่รู้จริงๆไม่ใช่เทวดาเข้าสิงไข้ขึ้นจ้า เวลาอากาศร้อนเนี่ยมึงก็หนาวได้จ้ะถ้ามึงไข้ขึ้นเอาปลอจ้า มันเหน็บใต้รักแร้แล้วมึงรอดูจ้าว่าไข้ขึ้นกี่องศา อาการหนาวๆสั่นๆของมึงไม่ใช่เทวดาสิงจ้า มึงเป็นไข้แดกยาพาราแดกไทลีนอลจ้าแดกซาร่าจ้าทิฟฟี่ก็ได้จ้า แดกหมูแดดเดียวทอดพร้อมทานกูก็ได้จากตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้า แดกได้หมดเลยจ้าน้ำพริกก็ได้จ้า แหมเทวดาเข้าสิงว่ะ หนาวหนาว กินดิน ปิงเนี่ยนะแดกดิน มึงปัญญาอ่อนแล้วปิงแดกดินมึงหรือปิงที่แดกดิน ถ้ามันแดกดินจริงมันจะมาดูดขากูเพื่อ เออปิงจะรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน อ๋อปลาก็กินปิงใช่ไหม กินป่ะกินนะอ๋อปลาก็กินปิง ทำไมไม่หมดสักทีหนึ่งวะ ปลาในบ่อนี่มียันชโดนะกูจะบอกให้เดี๋ยวตอนถมที่เนี่ยรู้เรื่องแน่ เดี๋ยวได้เจอกันแน่เดี๋ยวได้ปะ ชะโดตัวใหญ่ด้วยนะกูเคยเจอตัวใหญ่กว่านี้ ลำตัวใหญ่กว่ากระป๋องเนี่ย ชะโดอ่ะใหญ่กว่านี้ พ่อคิดว่าตายแล้วก็เลยไปอุ้มขึ้นมาจะฆ่าจะแล่แล้วกูบอกยังไม่ตายเอาไปปล่อยก่อนไปนอนอยู่ตื้นๆเดี๋ยวมันก็ไปเถียงกันไปเถียงกันมากูเลยรีบให้เอาลงไปลงไปเดี๋ยวนี้เลย เขาก็รีบเอาลงไปเลยจ้าเอาไปเจาเอาไปจู้อยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปเลย ตัวใหญ่มาก มันไม่ใช่ปลาอ้วนชะโดมันตัวใหญ่อยู่แล้วชะโดมันเป็นปลากินเนื้อปลา มันกินปลาช่อนอีกทีนึงอะนะชะโดปลาช่อนที่นี่นี่คือทำแป๊ะซะได้เลยนะกูบอกให้ตัวใหญ่มากมันเป็นปลาช่อนธรรมชาติไง เกิดมาเป็นเปรตนี่ทำผิดอะไรมาบ้างครับเยอะหลายอย่าง คนที่เกิดเป็นเปรตมีความผิดหลายชนิดมากกูระบุไม่ได้ไปหาดูในเปรตยี่สิบเอ็ดประเภท อย่างเช่นผู้พิพากษาตัดสินคดีความไม่เป็นธรรมก็ไปเกิดเป็นเปรต นี่ก็เกิดเป็นเปรตได้ ลองไปหาดูนะ เปรตยี่สิบเอ็ดประเภทแต่ละเปรตไปทำอะไรไว้ ด่าฟรีไม่ฟรีจ้ะ กูด่าถูกต้องแล้วกูแค่อ่านผิดแต่กูด่าถูก พูดธรรมะก็ขายของอีกก็เวลาเบรกไงเวลาว่างก็ต้องมีขั้นโฆษณาสีสันดาน เวลารายการทีวีออกรายการยังมีช่วงขั้นโฆษณามึงจะไม่กูพักบ้างหรือไง มึงจะให้กูพูดตลอดสี่ชั่วโมงเต็มโดยไม่หยุดพักเลยเหรอกูก็ต้องมีเวลาในการหายใจหายคอบ้างไหมล่ะ มึงจะให้กูนั่งพูดซึ่งซีเรียสจริงจังตลอดเวลาเลยหรือไง ก็เวลากูกล่าวทำไม่ใช่กูกล่าวอาอริยสัจสี่คือทุกข์อริยสัจสี่คือการเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ทุกคนกดหมูในตะกร้าด้วยจ้า กูไม่ได้ขั้นแบบนี้นี่ เออกูหยุดพูดแล้วกูตอบหมดแล้วกูหยุดกูหยุดกูก็พูดได้สิมันจะเป็นหาอะไรล่ะ เนี่ยกูเสียงดังอย่างไรเห็นไหมแล้วคอกูจะหายแหบกี่โมงเนี่ย
มึงไม่ค่อยเข้าวัด การไม่เข้าวัดของมึงก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างในการที่มึงจะบอกว่าไม่รู้ หัดศึกษาสิ กูก็ไม่ค่อยได้เข้าวัด แต่กูก็ศึกษาจริงจังเนี่ย มึงต้องเริ่มต้นจากการศึกษาเยอะๆ วัดกำหนดสังฆทานหนึ่งร้อยไม่มีเงินมึงก็ไม่ต้องไปทำสิมึงก็ทำอย่างอื่นไปสิสังฆทานนะมันทำยังไงก็ได้มึงหย่อนตู้ยี่สิบบาทเจตนาเพื่อให้พระในวัดใช้ร่วมกันมึงก็ได้แล้ว นั่นน่ะเรียกว่าสังฆทานแล้วสังฆทานมันไม่ใช่กระป๋องเหลืองพวกมึงปัญญาอ่อน ไปคิดเองเออเอง ว่ากระป๋องสังฆทานเท่ากับกระป๋องเหลืองก็มึงโง่นี่ไง มึงเลยมานั่งมาบ่น วัดกำหนดค่าสังฆทานหนึ่งร้อยบาทไม่มีเงิน เขาให้ถวายสังฆทานที่มีอาหารสดได้ไม่เกินเพล ใครก็รู้ไหมล่ะมึงปัญญาอ่อนเอาข้าวไปถวายตอนหลังเพลได้เหรอ ใครจะรับได้มันเป็นกฎอยู่แล้วพระห้ามรับ มึงจะรับยังไงก่อนมึงไม่รู้เลยว่าพระกินข้าววันละสองมื้อ ไม่เกินเที่ยงไม่รู้ ไม่รู้เลยเหรอ ปัญญาอ่อนเกินไปหรือเปล่า หลังเพลฉันนมได้ไม่ได้จ้ะหลังเพลฉันนมไม่ได้จ้ะ นมเป็นอาหารจ้ะฉันไม่ได้ ไม่เคยเข้าไปเลยเคยแต่ผ่าน พระชลประทานยุวราชรังสฤษฎิ์ หลวงพ่อปัญญานันทะภิกขุ ผมโกหกไปหลายคนไปหลายคนเลยต้องแก้ยังไงมีผลยังไงผมกลัว กลัวก็อย่าไปทำสิมึงจะไปทำทำไมล่ะ มึงโกหกไปแล้วมึงก็ต้องรับผลสำรวมระวังอย่าโกหกอีกแค่นั้น ถ้ามันจะต้องมีผลกับมึงมึงก็ต้องก้มหน้ารับมันไปเพราะมึงทำ ผมคบกับแฟนได้ห้าปีแล้วแต่ผมไปไม่ได้ขอเขา แต่พ่อแม่รับรู้ถ้าการที่มึงไปเจอกันอยู่ในบ้านเดียวกันคุยกับพ่อแม่เขาตลอดเวลานั่นเรียกว่ารับรู้แล้ว เขาเต็มใจยินดีให้มึงสองคนคบกันนะนะนับว่าไม่ผิดแล้ว วิบากของการโกหกก็มีคนใส่ร้ายป้ายสีกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงนะ วิบากอย่างเบาๆนะ ถ้ามึงโกหกในสิ่งที่เป็นเบียดเบียนคนอื่นเขาก็อาจจะด่ากลับมึงอาจจะลงโทษมึงอาจจะทำร้ายอันตรายมึงก็ว่ากันไป ถ้าพ่อหรือแม่เราทำกรรมกับผู้อื่นแล้วถูกสาปแช่งเราเป็นลูกจะได้รับกรรมตามที่เขาสาปแช่งไหมครับไม่เป็นจ้ะ คำสาปแช่งไม่มีผลจ้ะไม่ว่าจะกับใครทั้งนั้นไม่มีผล แสดงว่าอาจารย์เคยโกหกใช่ไหมคะ ก็ก็ใช่ไงก็ก่อนกูรักษาศีลกูก็เคยทำผิดศีลมาก่อนไง แสดงว่ามีคน ใช่ดิวิบากเก่ากูไง อดีตชาติกูทำอะไรมากูจะไปรู้ได้ยังไงล่ะถ้ากูทำระดับนี้ก็แสดงว่ากูเคยโกหกตอแหลคนระดับโลกมาแหละ ไม่งั้นมาเจอมาเจอผลของวิบากกรรมใหญ่โตขนาดนี้ได้ยังไง คนเรามามีกรรมเท่านั้นแหละมันจะน้อยมันจะมากมึงก็โดนใส่ร้ายป้ายสีโดนนินทาว่าร้ายกันเท่านั้น แต่มึงโดนขนาดเล็กไง กูโดนขนาดใหญ่ไงมันโดนแตกต่างกันวิบากของกรรมแต่ละคนมันทำมากันเท่านั้นแหละชีวิตมึงไม่เคยโดนใส่ร้ายป้ายสีเลยเหรอ มันจะได้ยินว่าการสะสมมันก็เกินไปมันน้อยเกินไป แม่เป็นคนขี้บ่นด่าเราควรปล่อยวางไหมปล่อยวางจ้า